โย่ มาแบบไม่บอกไม่กล่าว สวัสดีค่ะ ชัวร์มาแล้ว มันมี feel ละวันนี้ อืม ใช่ มี feel แล้ว โอ้ สวัสดีครับ ทุกคนทำอะไรอยู่ครับ ทุกคนทำอะไรอยู่ครับ นี่ครับคนมี feel ชัวร์ มี feel โอ้ปวดคอจัง สวัสดีจ้าดีค่ะ feel มานานปะคะพี่ ชื่อไลฟ์ตั้งว่า มาแป๊บ มาแป๊บเดียว feel feel ไม่รู้ เหมือนรู้ว่าคิดถึงอยู่ คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงไงก็เลยมา ทุกคนคิดถึง ทุกคนคิดถึงมีไหม มีคิดถึงทุกคนมาก โอ้ย หนูมอมมาก หนูไปปั่นงานมา เรียนอยู่เหรอ แป๊บเดียว เท่ากับ 48 ชั่วโมงล้อเล่น รายงานตัวครับ เช็คชื่อครับ เช็คชื่อทุกคน เช็คชื่อค่ะ สวัสดีครับ เน็ตแกงแล้ว เน็ตใครอีกแล้ว วันนี้อยากไลฟ์แบบมีเพลงฟังไม่อยาก เปลี่ยนเน็ตอีกแล้วนะ เน็ตกากอีกแล้วเหรอ น้อยใจอะ ทุกคนเน็ตมันแย่มากไหมอะ เน็ตแย่ปะ ฮ่าฮ่าฮ่า รายงานตัวครับด้าน เช็คชื่อครับด้าน หล่อเท่แบบ144คืออะไรอะ ทำไมต้อง144คืออะไร สวัสดีครับ ทุกคนเช็คชื่อ ฟังเพลงอะไรเดย์เอาอีกแหละ ไม่มีเพลงฟังอีกแหละ นี่ครับเตงนี่ครับ ลำตึงๆเพื่อถวายพระแอปเฮ้ย เป็นงั้นไป ให้ทายว่าฟังเพลงอะไรอยู่ ได้ยินไหม คิดถึงทุกคนจัง เชื่อไหม อะไรคือ144อะ ถึงเน็ตจะแย่แต่พี่ก็มีแค่มิลินคนเดียว โอ้ ขออนุญาตแคปเลยคนนี้ โอ้ วิลินดีใจว่าแกมาก่อนฉันแข่งพรุ่งนี้เป็นกำลังใจให้ฉันได้มากสู้ๆนะแข่งอะไร ทำได้อยู่แล้วพวกคนเก่งทุกคนของฉันของฉันว่ะของมี ทุกคนจำได้ป้ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีอะไรใช่ไหมแล้วมีก็เรียกทุกคนว่าคุณแล้วก็เรียกแทนตัวเองว่าเขาแบบคุณกับเขา แล้วตอนนี้ มีก็เปลี่ยนสรรพนามเป็นมั่วซั่วเลย อยากไปงานกีฬาสีครับอยากเจอมีอยากเจอทุกคนเหมือนกันนะ ขอเพลงได้ครับ ดีเจ ใจดี ฟังอันนี้กิฟต์ครับเย่ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ อ๋อมันคือ 144P แบบพิก แบบอันนั้นใช่ไหม เรียกอีกได้ไหมได้เลยคุณ กับเขา มันเพิ่งกินข้าวอ่ะ โอ้มันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย จำได้แต่เรียกว่าโจรป่าใช่ผมก็เรียกทุกคนว่าโจรป่าโอ้สาวเซี่ยงไฮ้เหรอได้เลยเฮ้ยขอบคุณสำหรับน่องไก่ครับอร่อยจังเลย มา สาวเซี่ยงไฮ้ ชอบมาก คิดถึงค็อกเทลให้ไฮน้องชิมิให้ไฮครับ ไม่ได้เรียนเป็นไงบ้าง ปั่นงานสนุกดีค่ะ เฮ้ยแมวขอบคุณค่ะ เรียกมินว่าอะไรมินหรือที่รัก ทุกคน เมลที่หนูเห็นคลิปหนึ่งที่เมลเรียกว่ามิลินขามิลินขานะคืออะไรอะ เมลนินทาอะไรมิ ครับไม่เหนื่อย ระดับนี้ แกล้งปลาของขวัญดีไหมนะ อืม เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยละเริ่มรู้สึกจะเหนื่อยแล้วค่ะนี่ครับพี่อยากเจอมิลินมากๆเลยครับคิดถึงแล้วครับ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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะเย้ มีคนให้เรียกให้เมลเรียกมิลินค่ะจริงอ๋อ มิลินขาเออ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับ77จังหวัดนะครับ ไม่แล้วมียังไม่ได้แซวเมลเลย แต่งงว่าชีเรียกแล้วมีไปดูแบบ หลายรอบ สวัสดีแบตจะหมดเหมือนกัน ชาร์จเลย มีกีตาร์ด้วยเหรอมีใช่ น้องตะเหนียวค่ะไม่ได้เล่นนานแล้วอะ โอ้ ไว้ก่อนเลย ได้ไปสอบไหมครับเพลงสิ้นสุดทางแพ้แย่มากเมลกับมิ้น พี่การ์ตูนด้วย แย่มากแล้วหนูอะเชื่อจริงทุกคนแล้วหนูเครียดมาก แย่จริงๆลองดิดหน่อยปะ ไม่ได้จับเลยอะ เฮ้ย เพี้ยนไหมเพี้ยนขอบคุณสำหรับกระต่ายค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะเย้ ไม่เอาไม่ดีดให้ฟังหรอกทุกคนรอ feel ก่อน มีแค่เธอ ความจริงเราสองใจ เชื่อจริงเหรอเชื่อจริงจริงๆเชื่อแบบเชื่อเลยอะอ่ะ Santa Claus is coming to town again ไม่เล่นผมสั้นลงอีกแล้วเหรอคะเฮ้ยไม่เอาแล้วมันไม่สั้นแล้วปีนี้มีไม่เอานะอ่ะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณสำหรับของหมาค่ะหมากระดกตูดนี่ อะไรวะ อ่ะขอบคุณสำหรับอ่างเปาค่ะขอบคุณสำหรับอันนั้นอะเขาเรียกอะไรนะ เล่นผมยาวแล้วครับอ่ะหมาน้องหมาคาโป้หาเล่นกีตาร์ยากขึ้น100เท่าจริงหนูอะเป็นคนที่ติดคาโป้มากน้องมีครับพี่ขอกำลังใจไปออกกำลังกายได้ไหม สู้ๆนะคะขอให้สนุกกับการออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงกินผักเอาไว้อวดสาวๆ เลิศ อะไรก็ไม่รู้ น้องเอาอ่านซ้ำทำไม นี่หนูให้ดูซากคาโป้ที่มันพัง แม้ความจริงเราสองคนกัน พี่ไม่ติดคาโป้ติดไม่ดิขี้โม้ที่สุด น้องมีกล้ามยังครับอาจจะยังนะคะแต่ว่า ไขมันเนี่ย ให้เลย เจอกันวันอาทิตย์นะจ๊ะบรูเจอกันครับบรู ขอกำลังใจดูน้องมีหน่อยครับ ทำไมน้องขอกำลังใจดูน้องมี ไว้อะไรให้น้องคาโป้ แล้วคาโป้มันเป็นแบบหนูเขียนชื่อตัวเองไว้ แต่ว่ามันลอกไปหมดแล้ว ผมสั้นหรือผมยาวก็น่ารักสดใสเสมอตลอดเหรอครับ มีหรือคนในใจคะ มีหรือคนในใจคะ ชอบเพลงนี้อันไหนตอบเพลงอะไร อยากเจอครับอยากเจอเหมือนกันครับ ช่วงนี้ติดฟังเพลงอะไรครับ ช่วงนี้ติดฟัง ช่วงนี้ฟัง เพลงอะไรอ่ะหนูก็ฟังมั่วๆฟังอะไรปล่อยวางของเพเกาค่ะเคยฟังปะ รู้สึกว่ามันเฟี้ยวดีก็เลยแบบ ก็เลยฟัง ไม่ซื้อใหม่หรอคะโปรอ feel อยู่ค่ะมันไม่มี feel สั่งสักทีก็เลย ไม่ได้เลิกอ่ะ เห็นหน้ามาใหม่มินยังเห็นแล้วน่ารักมากแต่ว่า ต่อให้ตัดทรงอะไรเขาก็น่ารักอยู่ดี แต่ช่วงนี้เราติดมิลินขี้โม้จริงๆเลย ฉันร้องไห้เป็นหมื่นครั้งเพื่อมาเจอเธอ วันอาทิตย์เลยได้ไหมอยากได้ลายเซ็นนี้แล้ว อยากเจอทุกคนจังคิดถึงที่สุดในโลกเลยครับ มีแบบส่องน้องซีเจมรุ่นห้าปะ น่ารักอะ น่ารักหลายคนเลยอะ หนูไปบอกหนูเพิ่งบอกมิ้น ว่าแบบน่ารักกันจังเลยโอ้ขอบคุณสำหรับทองหยิบทองหยอดฝอยทองค่ะ ซื้อคาโป้ต้องรอฟิลด้วยเหรอ ชีวิตหนูอะมันต้องรอฟิลและเติมฟิลอยู่ตลอดละ อืม ชอบความท่ามือกรีดกาย หนูติดจากเพื่อนมาเพื่อนมันชอบทำแบบ อ่ะประมาณนี้อ่ะไก่ทอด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  เห็นหน้ามาใหม่มิ้นหรือยังเห็นแล้วน่ารักมากน่ารักที่สุดเลยล่ะ น่ารักทุกคน รอฟิลเท่ากับขี้เกียจซื้อจริงๆมันรอฟิลฟิลมันยังไม่ boost อ่ะขอบคุณสำหรับแมวดำค่ะ แล้วถ้าบอลชนะมีฟิลไหม ช่วงนี้หนูไม่ได้ดูบอลเลยอะทุกคน ไก่มาได้มับเฮ้ย ไม่เอาสิ <laughs> อะไรของมีวะ มินดีวะ สงกรานต์อยากเล่นแล้วเนี่ย กายเบฟไปเดทกันวันนี้ทุกคนคะ บายอะ บายอะ บายส่งชุดมาให้มีดูเว้ย ส่งชุดให้มีดูแล้วก็ถามมีว่าแปลกไหม มีก็บอกว่าไม่แปลก แล้วมีก็ถามว่าไปไหนแล้วมันก็บอกว่า ไปเที่ยวกับเกฟ2คน สุดยอด <laughs> ขอถามจากวงในเลยวันอาทิตย์แม่มินจะมาลายเซ็นมีไหม คุณแม่คิดถึงคุณแม่จังเลยมีชอบคุยกับคุณแม่มินที่สุดในโลก คุณแม่นะมินอามินมีชอบคุยมาก ชอบมาก ไม่ชวนมีเลย แล้วก็พิมพ์มาว่าไปเที่ยวกับเกฟ2คน แล้วก็ไม่มีอะไรต่อจากนั้น ไม่มีคำชวนสักคำ แค่อย่างเดียว เป็นเพื่อนรักเธอ มินร้อนๆหนาวๆแล้วรู้สึกมรดกอยู่ไม่สุข มรดกของมิ้นอยู่กับหนูตั้งนานแล้วค่ะ อยู่กับมิ้นตั้งนานแล้วค่ะทุกคนค่ะ ประโยคบอกเล่าเฉยๆนมจริงจริงจริง อ่ะ Santa Claus is coming to town แต่สุดท้ายก็ไม่มีวันได้ใจ หนูหาเพลงฟังอยู่ทุกคน ก็ชวนมิ้นไปเดทสิเผื่อแม่มิ้นไปด้วย ไม่ต้องชวนค่ะ แม่มิ้นกับหนูนี่รักกันที่สุดแค่มองตาก็รู้ใจ บายบอกคราวก่อนไม่ชวนคราวก่อนไม่ใช่หนู คราวก่อนนั่นเมล อ่ะขอบคุณสำหรับ love ค่ะ อะไรคือขอบคุณสำหรับ love ฟังเพลงอะไรนิว เดี๋ยวพี่ตามไปฟัง list น้องมีนะ ได้เลยมัน มีใครสร้าง playlist มีบ้างเห็นตอนนั้นมีคนบอกว่าจะสร้าง playlist มีอยู่ ให้คิดถึงน้องมีที่สุดเลยครับมาทันไหมเพิ่งเล่นเกมเสร็จทันตลอดครับ เมลมินเกมบายมิลินต้องหาคู่แล้วล่ะ ไม่ ไม่ ไม่รักใครแล้ว มีแต่คนใจร้าย สุดท้ายก็ไม่มีวันได้ใจ พี่ยังวนเพลงจากฉันถึงเธอเลย เพลงอะไรอ่ะไอ้นี่ปะ หนูว่าหนูเคยฟัง บินฟลาย ขอลานดอกไม้ ใช่ค่ะไม่ใจร้ายนะ ใช่ไงเพราะว่าทุกคนไม่ใจร้ายมีก็เลยรักทุกคนไงครับ
ตกซ้ำ ๆ จนฉัน
แกเบฟบอกว่าเอาคืนบอกว่าครั้งที่เราไม่ชวนเขาอยากไปเดทกัน ให้เขาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ มีก็มีแฟนเพียบเลยนะแฟนคลับ รักที่สุดเลยรักแฟนคลับที่สุดเลยครับ หนูฟัง Tattoo Color ปะ หนูชาวนัวตัวจริง มิเนี่ยชาวนัวตัวจริงกะละครั้ง4กะละครั้ง5มิก็ไป ปีนี้กะละครั้ง6จะมีไหมนะ ไม่รู้ แต่มีพลาดไม่ได้ มีรักมากอ่ะ ผมนี่แฟนพันธุ์แท้นะคะผม
ร้อนของเดือนพฤษภา อาจมีน้ำตา และหัวใจ
รักโนมิที่สุด
ช้
รักทุกคนที่สุดเหมือนกันเลย
เดือน มิถุนา เดือนแห่งความ
member ปากหวาน
พ้นไป ไม่เป็นไร จะยังมีรัก
ชอบเพลงไหนของ Tattoo ที่สุดครับ ชอบรักแรกพบค่ะ The Best อยู่แล้ว แต่จริงๆก็ชอบซ่อนหา เพราะว่าหนูชอบแบบว่าตรงท่อนเปิด มันแบบ
หาก็ยังไม่มี
กูด
ใคร
เขินนะคะ มีคนบอกรัก ถ้าบอกบ่อยๆจะเบื่อไหม ไม่เอาก็ไม่บอกบ่อยๆจะได้ไม่เบื่อไง งั้นขอแค่นั้นจริงๆหน่อยอุ้ยชอบเหมือนกัน เพราะแต่ละคำที่พูดมา ออกจากปากและสายตา ช่วงเวลาที่อ่อนไหวใช่ไหม ไหนลองสักเพลง เพลงอะไร ดีใจที่ได้พบเธอเพอร์พีทชอบเพอร์พีทมากๆครับ หนูชอบทุกวงเลย <laughs> หนูเป็นคนที่ชีวิตติดฟังเพลงมาก หนูรักการฟังเพลงมากๆ พี่ชอบแปลผกผันมาก แปลผกผัน ไอ้นี่ไหม แปลผกผันที่ร้องว่าอะไรนะ อะไรอะเรื่องของฉันงานนี้เดียวไม่ใช่นี่ ใช่ไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้ว ร้องเพลงฟ้าเป็นไหมร้องเป็นครับ เกียวย่าบอกชอบเสียงมีตอนร้องสาริกาลิ้นทอง เห็นแล้ว โห คุณเขาก็เสียงเพราะไม่ใช่ย่อยเหอะ โนมิ นี่ชอบกูมากเพลงชาติคนแอบรัก กลัวเธอหลบสายตา กลัวเธอหลบหน้า กัน พี่ชอบศิลปินคนหนึ่งชื่อน้อง Mirin BNK48 ครับ โอ้ยคนนี้หนูก็ชอบเหมือนกันนะครับ พี่นี่ taste ดีมาก ฟังเพลงอะไรดี อืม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  อันนั้นน่ะเพลงอะไรนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมีชื่อเพลงขึ้นมาในหัวหนูอะแต่ว่ามันนึกไม่ออกแล้ว ออกไปแล้วเข้ามาแล้วออกไปแล้ว เฮ้ยเพลงอะไรนะเมื่อกี้จะเปิดอะ เกียวย่าแอบชอบแกอะโอ้ยมีก็ชอบพี่เขาเหมือนกัน รู้จักพาราดอกไหมฟังสิครับฟังครับแล้วเพลงยุคแบบ80 90ชอบเพลงไหนบ้างครับเป็นล้าน มีไลฟ์ก่อนๆนะมีพูดเรื่องเพลงเก่าเยอะมากเพราะว่ามีก็ฟัง ชอบ ชอบเยอะเลย ก่อนตายรอบที่แล้วผม <laughs> แต่ฟังอินสันสักเพลงก็ดีนะได้เลยครับ เป็นล้านเลยอะพี่ เป็นล้านเลยล่ะครับ เราลองคบกันดีปะอยากให้เธอคิดดูได้ปะ ถามถึงเรื่องของเรา <laughs> ขอ Polycat ขอไลฟ์เมลเลยเมลชอบ Polycat มาก พ่อหนูชอบเปิดเพลงเก่าๆให้ฟังค่ะหนูนี่ฟังตั้งแต่เด็กเลยล่ะ การบ้านเยอะไหมครับช่วงนี้ เป็นปึกทำได้ยันข้ามปีหน้า ไม่ได้คุยทำไมถึงเช้า ฉันมีสิทธิ์หรือยังที่จะเรียกมาจะร้องให้ฟัง อยากให้เราเป็นมากกว่านั้นก็ฉันจริงจังไม่ไหว วันนี้มีหัวใจ ไม่เอาอีกแล้วแค่เพื่อนคุยตกลงกันไหมเราลองคบกันดีป่ะ คิดดูได้ป่ะเผื่อมีใครถามถึงเรื่องของเรา ก็บอกกับเขาไปเลยว่า บอกปานินโอ้ฟังปานินเต็มบ้านด้วยเหรอคะเทสดีจังเลย อึ๊บ <laughs> ถ้าได้ฟังเต็มๆสักเพลงคืนนี้คงหลับฝันดี แต่งค่ะ ยินดีค่ะ วิดูไบรอันไปโซยังดูแล้วครับ ระดับผม ไม่ดูได้ไง ไหนลองเรียกน้องเมลดูสิ น้องเมล น้องเมล แต่ว่าตอนช่วงแรกๆ ช่วงแบบตอนจะเดบิวต์หนูก็เรียกเมลเป็นน้องบ่อยอยู่นะแบบว่า น้องเมล แบบอะไรนะหนูจำได้ ตอนนั้นที่ขึ้น ที่เล่นเกมกันที่ คอนเดบิวต์ใช่ไหม วันเปิดตัวเอ้ยวันเดบิวต์ <laughs> แล้วไอ้ที่เล่น หัวก้อยกันอะแล้วแบบว่า เมลอะยืนข้างหนูหนูก็พูดใส่ไมค์ว่าพี่พี่น้องหนูอยากเล่น <laughs> ไม่แจ้งเตือนมาทันไหมครับทันอยู่แล้วครับ ปานินมีชอบเพลงนาฬิกา น้องแมวน้องแมว น้องแมว มิน มินสวัสดี มิน มินมินมิน คุณแม่อยู่ข้างๆหรือเปล่าคุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีครับ มินเอาให้เราคุยกับแม่เดี๋ยวนี้นะ รักจนหมดหัวใจ แค่เพียงแต่เธอ ขอจุ๊บป้าดาว <laughs> คนนั้นเก็บซ่อนความรัก เก็บเมลไปเดทกันไม่ชวนมิเลย เก็บเมลหรือเก็บบาย ทุกคนอย่าไปฟ้องมินสิเดี๋ยวแผนมรดกเรามันก็ไม่สำเร็จนะ โอ้ยังไม่ออกด้วย แม่ไม่อยู่ ทำไม
อยากให้เธอเข้าใจ Oh baby สัญญาจากนี้ไป
มินคิดถึงอ่ะคิดถึงฉันไหมมิน มินคิดถึงเราไหม เธอคงไม่รู้ว่าเธอจากคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน แต่มันไปแล้วเปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอคิดถึงเหมือนกันมิน ไม่มีอีกแล้ว เพื่อนที่เธอไว้ใจ เขินเขินอะไร เขินอะไร ไว้ไม่ไหว เธอ มันเปลี่ยนไปเป็นรักรักจนหมดหัวใจ โอ้ยเขิน ทายดิใครอยู่ในใจ <laughs> รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้ เธอได้รู้ จริงๆ คนในใจมันก็คือทุกคนเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ค่ะมีไลฟ์สองคนเลยครับไม่ต้องทำแล้วงาน ใครบ้างคะ ใครบ้างเอ่ย ใครบ้างคะ ทักทายมาดูไลฟ์ครั้งแรกครับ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  ทุกคนมีอะไรจะบอก ฟิลหมดละ เพราะว่าเราทุกคนแซวเยอะเกิน ทุกคนฟิลหมดแล้ว ทุกคนฟิลหมดแล้ว ไม่รู้ฟิลหมดแล้วอะ คิดถึงทุกคน คิดถึงมิน คิดถึงมิว คิดถึงทุกคน ฟิลหมดแล้ว ทุกคนรู้ไหม เอ้ย ขอบคุณค่ะสำหรับน้องไทเกอร์ เย่เย่เอ้ย ทุกคนมีรู้นะว่าทุกคนกำลังทำอะไรเนี่ย ทุกคนรู้ไหมวันนี้มีไปปั่นงานใช่ปะเรามีเอาเดนดาวไปอ่านด้วย แล้วสรุปมีก็ทำงานได้แป๊บเดียวแล้วมีก็ มานั่งอ่านเดนดาว แล้วมันก็อ่านไม่ขึ้น Oh baby <laughs> ทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ แต่ว่าคนมันฟิลหมดแล้วทุกคนอย่าพยายามเลย เดี๋ยวมีมาบ่อยๆ ทุกคนเกี่ยวก้อยกันฟิลหมดแล้วจริงๆ มีกลับมามีอย่าไป มีไปได้เลย ขอบคุณสำหรับเต่าน้อยคอยรัก เปิดไม่กี่เพลงเองนะมิ ก็เยอะแล้ว ก็นี่ไงหน้าไลฟ์มีเขียนว่ามาแป๊บเดียวฟิลฟิล ไปแล้วพูดจริง ส่งทุกคนเข้านอนก่อน นี่เป็นธรรมเนียม ทุกคนคืนนี้ฝันดีนะคะ ขอให้ทุกคนหลับไม่ฝัน ขอให้ทุกคนอย่าฝันดี ฝันร้ายเห็น ผีฝันดีเห็นมีนี่ ขอให้ทุกคนไม่ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกนะคะ อะไรที่ไม่ดีอะไรที่เหนื่อยล้าก็ทิ้งมันไปแค่วันนี้พรุ่งนี้เริ่มใหม่ ขอให้ทุกคนหลับแบบว่าพักผ่อนเยอะๆนะคะ ไม่มีเรื่องที่ต้องคิดมากก่อนนอนนะคะ คิดถึงนะจ๊ะฟิลฟิลฟิลคิดถึงเหมือนกันค่ะ ที่สำคัญเลยมีคิดถึงทุกคนมาก Mirin รักทุกคนที่สุดในโลกเลย บ๊ายบายทุกคนรักมากมาย รักทุกคนที่สุดในโลกเลยทุกคนหลับฝันดีนะคะ หลับไม่ฝันนะคะ จะดีมาก เจอกันทุกคนเดี๋ยวมีมาบ่อยๆนะคะ บ๊ายบาย